ติ่งบอสหญิงตามกัดไม่เลิก บิ๊กควงลูกแก้วเปิดตัวดินเนอร์หรู ติ่งบอกไม่อยากให้นาริตะเห็นพ่อพาหญิงอื่นกินข้าว แล้วที่แม่ทำล่ะ ทำไมไม่ไปตักเตือนกันบ้าง ทุกคนคะ ไม่อยากพากย์ค่ะทุกคน ดูเอาค่ะ ดูเอาเลย นะ ไม่รู้จะเลือกใคร คนหนึ่งก็นอนหนุนตัก อีกคนหนึ่งก็ซบไหล่ โอ้ยฟินเวอร์ อีกคนหนึ่งก็ฟิน อีกคนหนึ่งก็หวานค่ะทุกคน แต่ละคนสองคนมา ก็ช่วยดัน ดันให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ดัน ต่างคนต่างคู่บุญบารมีทำให้เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน บอสโนตเข้ามาก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันทำให้กิจการการงานก็ดีขึ้น คุณลูกแก้วเข้ามาก็ทำให้เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน และทำให้กิจการการงานดีขึ้นค่ะทุกคน เลือกไปดิฉันไม่ติดหรอกว่าคุณจะเป็นแบบไหน จะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นแบบอื่น ดิฉันก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าตัวเราเป็นคนตัดสินเองนะคะ ใจเราเป็นแบบไหน มันไม่มีใครสามารถห้ามได้หรอก ใช่ไหม คนเราทุกวันนี้มันเท่าเทียมกันแล้ว มันไม่มีอะไรแบบมาอันนี้กันหรอก ใช่ไหมคะ เพราะว่าต่างคนต่างจับตานะ คู่นี้จะยังไงวะ คู่นี้จะยังไง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นยังไงบ้าง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นชายแท้หรือเปล่า ไม่ใช่ชายแท้ ไปกับคุณลูกแก้วทำไม ก็นั่นไง เห็นเขานอนหนุนตักกับบอสโนตอยู่ไง นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่า FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับได้ทุกอย่างค่ะ แต่ว่ามี FC อีกส่วนหนึ่งบอกว่ายังไง ไม่อยากให้นาริตะเห็นรูป สงสาร โอ้ย เนาะเขาทำคอนเทนต์ อันที่พูดมาเนี่ยคือคอนเทนต์ ได้ยินไหมล่ะหูน่ะแม่ใหญ่ เขาทำคอนเทนต์ เขาไม่ได้คิดเกินเลยกันหรอก เขาเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่ที่ร่วมงาน เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เออ เขายังไม่ทันได้ตกลงปรงใจหรอกว่า เขาจะคุยกับใครหรือว่ายังไง ใช่ไหม เออ อันนี้ก็คิดไป ไม่อยากให้เห็นรูป ไม่อยากให้นาริตะเห็นรูป สงสาร โอ้ยเนาะที่ของตัวเองน่ะไม่ไปพูด ทำไมไม่สงสารบ้าง ใช่ไหมทุกคน ที่อันนี้ล่ะ บอกว่าสงสารสงสารเนี่ย อะไร โตขึ้นมาเขาก็จะมีความรักของเขาเองนั่นแหละ เขาก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนเราโตขึ้นมา นาริตะโตขึ้นมา ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ก็ต้องรู้จักศึกษากันไป อาจจะอกหักหลายๆเที่ยวก็ได้ ใช่ไหมล่ะ นาริตะน่ะ เราไม่ได้รู้นะ ในอนาคต หรืออาจจะแบบว่าคบปุ๊บ ก็สมหวังเลย อยู่กิ่งทองใบหยก ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลย อย่างนี้ก็ไม่รู้ โตขึ้นมาเขาก็จะรู้เอง ทำไมพ่อถึงเป็นแบบนี้ ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมพ่อกับแม่ถึงเลิกลากัน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง ความรักมันเป็นแบบนี้เอง มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้เป็นดั่งใจเราปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมคะ เนี่ย สงสารตัวเองก่อน นะ สงสารตัวเองก่อนแม่ใหญ่ ก่อนจะไปสงสารคนอื่น ก่อนจะไปสงสารนาริตะ สงสารโตเกียวน่ะ สงสารตัวเองก่อน ไปคิดตามเขาทำไม ดิฉันก็ไม่ได้อยากว่าคุณหรอก แต่ดิฉันเห็นคุณเม้นหลายเม้นแล้ว เม้นตรงนั้นเม้นตรงนี้นะ สงสารอย่างนั้นสงสารอย่างนี้ จะไปสงสารทำไม ชีวิตคนเราน่ะ มันต้องเดินหน้าต่อไป ใช่ไหม คนเรามันอยู่ด้วยกันเนี่ย คนเราอยู่ทุกวันนี้ อยู่ด้วยความรักนะ ถ้าคนเรามันไม่มีความรัก มันอยู่ไม่ได้ในโลกนี้ บอกตรงๆเลย คนไม่มีความรัก มันอยู่ไม่ได้ มันต้องมีแต่ความอิจฉาริษยา มีแต่ความอะไรอะความอาฆาตมาตร้าย อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ต้องมีความรัก เขาจะรักใคร เราก็ต้องยินดีกับเขา ไม่ต้องไปสงสารเด็กน้อย เด็กน้อยโตขึ้นมาเขาก็รับรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ตอนเป็นเด็กน้อย โตขึ้นมากับยายจันเนี่ย เขาก็ยังหาคำตอบว่าแม่เขาทำไมถึงเลิกกับพ่ออย่างนั้นอย่างนี้ พอเขารู้คำตอบว่ามันไปกันไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอะไร เห็นไหม สุขภาพจิตเราก็ดี สุขภาพร่างกายเราก็ดี ความคิดปัญญาเขาก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างดี หากินร่ำรวยร่ำรวย ใช่ไหมคะ นี่แหละนะ อย่าไปคิดกับเขา ไม่ต้องไปคิดตามเขาหรอก ปล่อยเขา ปล่อยเขาสู้ไป ปล่อยให้เขามีความรักไป เขาจะคบกับใคร เขาจะอันนี้กับใคร ก็เป็นเรื่องของเขา นะ ใช่ไหม ได้ไปฟังบอสโนตพูดไหม บอสโนตพูดนะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอกว่า บอกบอสโนตไปหาคุณลูกแก้ว แนะนำคุณลูกแก้วให้บอสโนตรู้จักกัน เป็นยังไงล่ะทีนี้ บอสโนตบอกว่ายังไง โอ้ย อีกคนหนึ่งก็ม้วนอยู่ ม้วนเขินอาย ยิ้มเขินอาย อีกคนหนึ่งก็เขาก็ธรรมดา เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณลูกแก้วน่ะ เขาเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีคนมาจีบแกอยู่แล้วนะ เพราะว่าแกก็เลิกกับแฟนแกเนี่ยนานแล้วเนาะ เลิกกับสามีเนี่ยนานแล้วสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วทีนี้มันก็มีอะไรล่ะ มีคนเข้ามาจีบอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้หมายถึงจีบแล้วไปนั่นไปนี่กันนะ จีบมันก็เลยกลายเป็นว่า เขาไม่ได้มีความเขินอายมากเท่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นความรักครั้งที่สอง ไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้ เขาจะเป็นยังไง เขาก็เลยรู้สึกว่าเขินๆ เหมือนหนุ่มสาวจีบกันใหม่ๆนั่นแหละ เดินมาเนี่ย จูงมือเข้ามาพร้อมนะ จูงมือคุณลูกแก้วเข้ามาพร้อม บอสพูดน่ะ พากันมาจูงมือกันมา ทีกูเนี่ยเดินใครเดินมันว่างั้น พากันไปกินอันนั้น รีบให้โกกิไปเคลียร์ค่ากับคงกับข้าว ทีเขาล่ะ พี่ๆจ่ายก่อนเลยจ่ายก่อนเลย นี่ล่ะ ความรักค่ะทุกคน ความรักพี่กับน้อง เขาพูดหยอกกันเฉยๆ เขาไม่ได้มีอะไรกันนะ หลายคนก็บอกว่าโอ๊ย ใช่แล้วไหมนะ นี่แหละคือตัวตนที่แท้จริงของหล่อน อ้าว ไปหาพูดให้เขาเปิดตัวก่อน ให้เขาเปิดตัวก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถึงไปพูดให้เขา เขารัก คล้ายๆว่าเขารักพี่เขา ในการพูดการจาอะไรนะ่ะ มันคล้ายๆว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาเป็นคนแบบนิ่มนวล เขาเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไร สะอาดสะอ้าน เป็นคนแบบผู้ดี การพูดการจาของเขาเนี่ย มันเข้ากันกับบอสโนตพูดกันแล้วมันทันกัน มันทันมุกกัน แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาบอกบอสโนตว่าอะไรทำประเด็นให้มีคอนเทนต์นู่นนี่นั่น ให้มันมีคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้กระแสเราไม่ตก เห็นไหมบอสโนตเขาก็ทำ ขนาดมาขึ้นไลฟ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังไล่ให้ขึ้นไลฟ์เพื่อทำให้ตัวเองมีกระแส เพื่อจะต่อยอดทางธุรกิจเราด้วยเนี่ยพี่กับน้องเขาสอนกันนะทุกคน พี่เขาก็ช่วยเรื่องการธุรกิจหลังบ้านทำยังไง ต้องมีวิธีการดูแลยังไง ธุรกิจหลังบ้าน ส่วนน้องก็สอนหน้าบ้าน หน้าบ้านว่ายังไง หน้าบ้านก็คือว่า คุณต้องมีคอนเทนต์ คุณต้องออกมาพูดเยอะๆ ให้คนรู้จักเยอะๆ เพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วย การสร้างตัวตนให้กับตัวเองด้วย เพื่อให้คนรู้จักวรวินคลินิกอะไรสารพัดสารเพของเขา เดี๋ยวคนเขาก็รู้ เดี๋ยวคนเขาก็ไปใช้บริการ เดี๋ยวคนเขาก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้ ส่วนบอสลูกแก้วเนี่ยนะ คุณลูกแก้วเนี่ย เขาก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว เป็นสปอนเซอร์ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เห็นไหม แล้วก็ต่อยอดธุรกิจ ให้คุณลูกแก้วมาหา หรือว่าไปหาคุณลูกแก้วเนี่ย ก็เป็นการทำคอนเทนต์ การต่อยอดธุรกิจใช่ไหมคะ ให้คนรู้จักว่าผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ย ของคุณลูกแก้วโซเอคุชชั่นเนี่ยใช้แล้วดี เขาจะได้รู้จักเป็นการต่อยอด เห็นไหม ต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันมีเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อย่างนั้นนะ อย่าไปคิดเยอะ เขาจะเลือกใครก็ช่าง ไม่ต้องมาพูดหรอกว่า ไม่อยากให้นาริตะเห็นรูป สงสาร หยุด คุณหยุดแม่ใหญ่ ไม่วันนี้วันอื่นก็รู้อยู่ดี จะรู้ตอนไหนก็เหมือนเดิมแหละ จะให้เขาไปอมพนำอมทุกข์ อีกคนนึงเขาไม่เห็นอมทุกข์อมพนำ เห็นไหม อีกคนนึงร่าเริง ทำไมคุณถึงไม่ไปว่า อย่าหัวเราะเยอะนักเลย สงสารนาริตะ นู่นนั่นนี่ไม่ว่าบ้าง อย่าไปคุยกับคนนั้นคนนี้ อย่าเป็นข่าวกับคนนั้นคนนี้ สงสารนาริตะ ทำไมไม่ไปพูดบ้าง ทำไมถึงเอออห่อหมก